ตอนนี้นะคะเรากำลังขึ้นไปที่ จุดชมวิว แต่ตรงนี้มันชันมากเลยค่ะทุกคน อุ้ย ชันมากๆเลย เราต้องมาตอนเช้าๆอ่ะทุกคนอุ้ย มันจะมีสวนทุเรียนนะคะที่ของอานุสวนทุเรียนแล้วก็ป่ายางแล้วสวนมังคุด อืม
แจมใช้อันนี้ปีน
เหนื่อยจริงเลย ยังไม่สุดอีกเหรอ
ยัง
ต้องกรีดยังไงอะพ่อ เราเก็บอันนี้เสร็จแล้วเราก็ต้องกรีดอันนี้ให้มันลงมาอีกเหรอ
งัดครับ